สวัสดีครับพบกับผมต้น Perfect Score เป็นยังไงกันบ้างครับพี่เพื่อนๆเมื่อคืนนี้มีความสุขกันหรือเปล่า ไปพูดถึงในกลุ่มกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้ชุดโครงการ 3 ตัวนะครับทำหน้าที่อีกแล้วในกลุ่มของผม ตัวเน้นที่ผมจัดให้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังบอกไปสูงไปเลสซัดฟิลกดไป 4-0 เยี่ยมโปสุดๆครับยินดีด้วยกับพี่เพื่อนๆในกลุ่มสำหรับตัวหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับจัดให้ไป 3 คู่ติดดาวคู่บียริวให้ด้วย ต้องบอกว่าแตกยกตี้นะครับผมเยี่ยมโปสุดๆ ยินดีด้วยครับกับพี่ๆเพื่อนหน้าช่อง TikTok นะครับนับแตกกันไปนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนสนใจอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไปได้เลยที่ TUN 911 ต้น 911 มีแอดนำหน้ายินดีต้อนรับครับผมแนวทางดีๆ มีให้พี่ๆเพื่อนกันแน่นอนสำหรับวันนี้ครับผมหยิบยกมาให้เหมือนเดิม 3 คู่นะครับผมไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะครับคู่แรกไบรตันเจอทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านไบรตันครับผลงานในลีกต้องบอกว่าใช้ได้นะครับ9นัดที่ผ่านมาเสมอไป2นะครับแพ้ไป3ชนะมา4เกมตอนนี้ครับมีอยู่14แต้มอยู่อันดับ7ของตารางผลงานครับเกมในบ้านเล่นกันได้ดีอีกด้วยส่วนทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผลงานในลีกต้องบอกว่ายังดูไม่ค่อยดี10นัดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้แค่นัดเดียวเสมอไป2แพ้ไปถึง7เกมตอนนี้ครับก็อยู่อันดับท้ายของตารางผลงานเกมเยือนครับดูไม่ดีอีกด้วยเทียบฟอร์มกันในตอนนี้ครับชัดเจนเป็นไบรตันนะครับดูดีกว่าไม่ว่าจะฟอร์มการเล่นหรืออันดับของตารางเพราะฉะนั้นครับนัดนี้นะยืนที่ไบรตันได้เลยผมคิดว่าในบ้าน2เม็ดมีแน่ๆรอเยี่ยมโปกันได้เลยสำหรับคู่ที่2ครับเราไปกันที่สเปนคู่ระหว่างเกตาเฟ่ครับเจอทางด้านของแอตเลติกบิลเบา ไปดูทางด้านเจ้าบ้านกันก่อนนะครับเกตาเฟ่ผลงานในบ้านต้องบอกว่าดูไม่ดีเลย9นัดที่ผ่านมานะครับชนะได้แค่2เกมเท่านั้นเสมอไป2แพ้ไปถึง5เกมตอนนี้มีอยู่8แต้มอยู่อันดับ16ของตารางผลงานเกมในบ้านครับดูยังไม่ค่อยดีอีกด้วยส่วนทีมเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบาผลงานถือว่าพอใช้ได้นะครับ9นัดที่ผ่านมาแพ้แค่2เกมเท่านั้นเสมอไป2ชนะมา5เกมผลงานเกมเยือนครับเรามองกันในภาพรวมต้องบอกว่าเล่นกันได้ค่อนข้างดีเทียบฟอร์มกันในตอนนี้ครับชัดเจนเป็นทางด้านแอตเลติกบิลเบาครับดูดีกว่าแต่ผมคิดว่าบิลเบาวันนี้ครับมาเบาไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นยืนที่เกตาเฟ่เจ้าบ้านผมคิดว่ายันสู้ไหวแน่นอนสำหรับคู่สุดท้ายครับเราไปกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างนอริชซิตี้เจอทางด้านของลูตันทาวน์ไปดูทางด้านเจ้าบ้านนอริชกันก่อนผลงานในลีกก็ต้องบอกว่าพอใช้ได้เหมือนกัน14เกมที่ผ่านมานะครับชนะไป7เกมเสมอไป3หลุดแพ้แค่4เกมเท่านั้นตอนนี้ครับมีอยู่24แต้มอยู่อันดับ3ของตารางผลงานเกมในบ้านครับก็ถือว่าเล่นกันพอใช้ได้ส่วนทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ครับผลงานในลีกต้องบอกว่ายังดูทรงๆอยู่นะครับจะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่14เกมที่ผ่านมานะครับเสมอไปถึง6เกมเก็บชัยชนะมา5เกมตอนนี้มีอยู่21แต้มอยู่อันดับ7ของตาราง ผลงานเกมเยือนครับเล่นดีอีกด้วย แต่ว่าคู่นี้นะครับเจอกันทีไรซัดกันเละเทะตลอด เพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้นะครับมองสูงๆเลย ผมคิดว่าสกอร์มีถึง 3 ลูกแน่นอน 3 ลูกก็เยี่ยมโป้กันแล้วนะครับชอบจัดขัดสวนได้เลยสำหรับพี่ๆเพื่อนนะครับสนใจอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน แอดไปได้เลยครับที่ TN911 ต้น 911 มีแอดนำหน้าจัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นในเวลาหรือชุดโครงการมีให้พี่ๆเพื่อนได้เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมขอให้พี่ๆเพื่อนเชียร์บอลด้วยความสนุกคืนนี้เยี่ยมโป้ด้วยกันทุกคนปุ่มรักปุ่มกดติดตามครับอยู่ใกล้ๆฝากกดกันไปด้วยจะได้ไม่พลาดอะไรเด็ดๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ